สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนทุกท่านและสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ การทำนายดวงชะตาจะทำให้ท่านได้ทราบถึงสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีหรือปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ทุกท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามาก็ขอให้ท่านเตรียมพร้อมที่จะรับมือและหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆไว้ล่วงหน้า ขอเพียงแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้ท่านมีกำลังใจที่ดีคิดบวกมีพลังบวก แล้วท่านจะสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็ขอ ให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็แก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จนะคะ การทำนายดวงชะตาในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนในช่วงของวันที่ 16-31 ธันวาคม 65 สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีมีนลัคนาราศีชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้าง มาเริ่มต้นทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นี้ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีน จะเดินหน้าแล้วก็มีกำลังเต็มที่แล้วนะคะในช่วงนี้ก็จะส่งผลให้การงานของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนในช่วงนี้จะมีความก้าวหน้าจะมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีความสำเร็จสมหวังมากยิ่งขึ้นนะคะจากเดิมที่ผ่านมาท่านอาจจะ มีการทำงานที่มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาหรือจะมีความล่าช้าอืดอาดไม่ได้ดั่งใจรอคอยอะไรก็ยังไม่เข้ามาสักทีพอมาในถึงช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเริ่มคลี่คลายเบาบางลง ท่านจะมีไหวพริบ จะมีปฏิภาณที่ดีในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะสามารถหาทางออกที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี จะประสบความสำเร็จในการทำงาน นอกจากนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีความ มุมานะ จะมีพลังในตัวเองที่จะลุกขึ้นมาทำงาน ทุ่มเทให้กับการทำงาน ลุยกับงานเต็มที่ แม้ว่าในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาเยอะ จะมีงานเข้ามามาก แต่ท่านก็จะสามารถทำงานเหล่านั้นให้ได้มีผลดี ประสบความสำเร็จโดยที่ท่านไม่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย และก็ที่สุดแล้ว ผลจากการที่ท่านมีงานเข้ามาเยอะมาก หรือมีงานเข้ามา จนล้นมือนะคะ แต่ว่าท่านจะเห็นผลในช่วงนี้ว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่ากับการลงมือทำงานของท่าน ในช่วงนี้ ท่านที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานเข้ามา ท่านที่อยากเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานของท่าน จะมองเห็น ผลงานของท่าน ชื่นชอบผลงานของท่าน แล้วก็จะโปรโมทให้ท่านได้มี การทำงานที่ดี มอบหมายแล้วก็หยิบยื่นโปรเจกต์งานที่ดี แล้วก็โครงการงานที่ดีๆให้กับท่าน ซึ่งในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่มากขึ้น แต่ก็จะได้ผลตอบแทนแล้วก็ผลงานที่ดีขึ้นด้วย สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ในช่วงนี้จะถือว่าท่านจะมีธุรกิจการค้าที่ดี จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ จะมีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนกับท่าน กิจการของท่านก็จะมีการเติบโต จะมียอดขายที่ดี จะสร้างผลตอบแทน ผลกำไร ผลรายได้ที่ดีให้กับท่านในช่วงนี้ แล้วนอกจากนี้สำหรับท่านที่รองานหรือรอผลสัมภาษณ์งาน ก็จะสำเร็จสมหวัง จะมีโอกาสได้งาน จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามา ส่วนท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ หรือเป็นการทำงานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศต่างแดนหรือต่างถิ่นหรือทางไกลนะคะ อันนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จะมี ผลลัพธ์ มีรายได้ มีผลตอบแทนที่ดี สำหรับท่านที่ทำอาชีพเสริมนะคะ ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะมีความคิดใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ แปลกๆ ที่จะนำมาสามารถใช้ต่อยอดในการทำอาชีพเสริมของท่านได้ ซึ่งจะสร้างผลรายได้ผลตอบแทนที่ดีสำหรับท่าน นอกจากนี้ในช่วงนี้การงานของท่านจะโดดเด่น ท่านจะมีชื่อเสียงทางด้านการงานจะมีเครดิตดี จะเป็น มีการผู้คนจะให้การยอมรับในผลงานของท่าน แล้วก็จะให้ความร่วมมือในการทำงานกับท่านเป็นอย่างดี ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีเสน่ห์ในการพูดด้วยนะคะ หากท่านที่ ทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์โฆษณาหรืออะไรที่เกี่ยวกับการพูดหรือต้องไปเจรจาต่อรอง จะถือว่ามีเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะประสบความสำเร็จ ผู้เจรจาอะไรแล้ว ผู้คนจะให้ความร่วมมือจะให้ความสนใจ ในช่วงนี้ถือว่าเจรจาพารวยก็เรียกได้นะคะ ซึ่งการเจรจาต่างๆ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ แล้วก็จะสร้างรายได้สร้างผลกำไรให้ท่านได้เป็นอย่างดี แต่ว่าในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการที่ท่านมีผลงานโดดเด่นแล้วอาจจะทำให้ผู้ร่วมงานหรือคนรอบข้าง อิจฉาหมั่นไส้ แล้วก็อยากทำให้ท่านเสื่อมเสีย เพื่อที่ท่านจะได้ไม่มีผลงานที่โดดเด่น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ หากมีใครเอาท่านไปติฉินนินทาว่าร้ายหรือใส่ร้ายท่านหรือพูดจาให้ท่านเสื่อมเสียในช่วงนี้ ก็ใจเย็นๆค่ะ นิ่งๆไว้ อย่าไปใส่ใจค่ะ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีทุ่มเทกับการงานให้เต็มที่ พยายามสร้างผลงานให้เต็มที่นะคะ แล้ว คนเหล่านั้นเขาที่สุดแล้วเขาจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ เขาก็จะเลิกสนใจเราไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องไปโต้เถียงโต้แย้งค่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันตามมาด้วย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบทางด้านการงานกับท่าน นะคะ และนอกจากนี้ในช่วงนี้ หากท่านมีความลับอะไรก็อย่าไปเปิดเผยให้ใครฟัง เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีคนจ้องจับผิดท่าน และอาจจะนำเรื่องที่เป็นความลับของท่านไปเปิดเผย และอาจจะพูดให้ท่านเสื่อมเสียได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าไว้วางใจใครให้มากจนเกินไปนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นี้ ถือว่าจะมีสภาพคล่องที่ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ท่านจะสามารถมีรายรับเข้ามาเยอะ จะสามารถหาเงินได้หลายทาง ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ในการที่จะหารายได้หรือหาเงินเข้ามาได้หลายทาง แต่ว่าก็ยังมี เป็นช่วงที่ท่านจะยังมีค่าใช้จ่ายเยอะ ซึ่งอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านรถ หรืออาจจะเป็นลักษณะของเครื่องใช้ในบ้านเสียหาย หรืออาจจะเป็นการต้องใช้จ่าย เงินไปกับบุตรหลานแล้วก็คนในครอบครัว และอาจจะเป็นรายจ่ายที่ เข้ามาแบบที่ท่านไม่ได้คาดคิด เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้เผื่อแผนสำรองกรณีที่อาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามากระทันหันหรือไม่ได้คาดคิดด้วย แต่ยังไงแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ รายรับของท่านจะยังมีเข้ามาหมุนเวียนให้ท่านสามารถใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายที่มีเข้ามาได้อย่างคล่องตัวดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะได้ผลตอบแทนผลกำไรที่ดี ท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน หรือเกี่ยวกับทางไกล ก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาเยอะ จะมีผลกำไรดี แล้วก็ในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของการ ถูกหลอกถูกโกงไว้ด้วยนะคะ หากมีใครมาหยิบยืมเงินในช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะ หรือไม่ก็ให้พิจารณาดูเครดิตของคนที่จะเข้ามายืมเงินของเราให้ดีว่า เขายืมไปแล้วเขาจะสามารถใช้คืนเราได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ ให้ยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้เงินคืน ค่ะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นี้นะคะ ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาสนใจอยากสานสัมพันธ์กับท่านเยอะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในที่เดียวกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่าน ค่ะ ยังไงก็ให้ท่านลองศึกษาพิจารณาดูนะคะ เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับคนมีคู่ ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าความสัมพันธ์ของท่านกับคู่ของท่านยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จะยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันสนับสนุนกันดี หรืออาจจะได้ร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันก็จะประสบความสำเร็จดี แต่ว่าในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านอาจจะมีงานเยอะนะคะ อาจจะทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง ก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกน้อยใจ หรือไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอดทนค่ะ ใจเย็นๆไว้นะคะ มีอะไรก็ค่อยมานั่งคุยกันหาเวลาปรับความเข้าใจจูนกันให้เข้าใจนะคะ อย่าใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรงอะไรปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้รอให้งานซาซาแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาเวลามา ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แล้วก็สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 65 นะคะ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับ โรคทางระบบทางเดินอาหารนะคะ เช่น ท้องเสียหรือโรคกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็ โรคเกี่ยวกับอาการปวดศีรษะหรือไมเกรนนะคะ แล้วก็โรคที่เกิดจากการทำงานหนักนะคะ เช่นโรคปวดคอบ่าหลังไหล่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ หาเวลาได้ออกไปทำกิจกรรมที่จะทำให้ท่านรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ตรงเวลานะคะ เพื่อรักษาสุขภาพที่ดีต่อไป ค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณชาวราศีมีนลัคนาราศีมีน แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ก่อน จบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จะได้ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ